เรือเที่ยวที่สี่ เรือ ออกมาแล้วจ้า ร่องน้ำที่สองเรือบัวหลวงจากตำบลหนองขวางอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมร่องน้ำที่สามเรือแม่หญิงเลไลจากวัดสิริพุทธารามและร่องน้ำที่สี่เรือสาวสารวัตรจากสปป.ลาวแม่เจ้าโว้ยบัวหลวงกับแม่หญิงเลไลคู่นี้ซึ่งเป็นฝีพายที่เราถือว่าระดับแบบแม่เจ้าคุณทูนหัวบัวหลวงจะหนีแม่หญิงเลไลได้ตลอดปลอดภัยหรือไม่อัดกันมาเต็มที่ปีกันมาสุดๆไม่รู้ว่าทานอะไรมาแม่หญิงเลไลเริ่มจะขึ้นมาอีก2-3กระทงเรือแล้วโว้ย
เอาละเว้ยแม่เมื่อวานนี้บัวหลวงก็ได้อวด
สามลำเจอกันแบบจัดๆเจอกันแบบจัดๆว่ายังไงบัวหลวงบัวหลวงก็ฝั่งไทยเอาละเว้ยลำน้ำแม่หญิงเลไลจากวัดสิริพุทธารามเอาละเว้ยเจอกับนางสาวสารวัตรว่ายังไงใครจะอยู่ใครจะไปใครจะไปใครจะอยู่
ชัดเจนแล้วจ้าแม่เจ้าโว้ยบัวหลวงทานอะไรมาหนอส่วนแม่หญิงเลไลนำไทยสาวสารวัตรขึ้นมาลำดับที่สองแล้วเอาละเว้ยเอาละวะบัวหลวงเริ่มหนีแล้วหนีแล้วแต่จะหนีสาวสารวัตรได้ตลอดปลอดภัยไหมส่วนแม่หญิงเลไลไม่ต้องพูดถึงรังไทยเอาเลยเอาละวะ
เอาละเว้ยเอาละวะนายว่าตายตายแล้วเปิดตัวเรือเชิดพุ่งเร็วไวกระโจนทะยานไกลดุจสอนของพระรามวันนี้ข้าขอสู้ให้โลกรู้ทั่วเขตทำขอสร้างชื่อและมือนำหน้าสนามลำน้ำโขงนครพนมอีกด้วยแม่จะโว้ยบัวหลวงไม่รู้กินอะไรมาเรียวแรง ดีดีจริงๆสมแล้วเป็นเรือจากบ้านดงหวังนครพนมบอกว่าปีกายจะต้องเป็นแชมป์ปีนี้ขอเป็นแชมป์กี่ปีจะได้ไหมเอาไว้สาวสารวันสาวสารวันไม่รู้ทำอะไรมาไม่รู้ทำอะไรมาสารวันเดินเล่นเดินเล่นเดินเล่นสารวันเอาไว้เอาไว้ไอ้เหี้ยแล้วสับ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 มาสับมาสับมาแล้วเอาไว้เราบัวหลวงบัวหลวงก็มีเลยอะไรไปแล้วสับสับไป
สองลำสุดท้ายทางฝั่งสปป.ลาวก็คือสาวสารวันสาวสารวันเอาแล้วเว้ยหันท้ายลอยสิงยืนขึ้นแล้วสองยืนขึ้นแล้วสองบอกว่าประมาณไม่ได้ประมาณไม่ได้ประมาณแม่ยิงอะไรไม่ได้แล้วก็บัวทองบัวทองกันหนีหนีหนีแบบสุดฤทธิ์สุดเดชอีก100 เมตรสุดท้าย
เอาเลยเว้ยเข้าเกียร์สองเข้าเกียร์สามเข้าเกียร์สี่เข้าเกียร์ห้าลูกเข้าเกียร์หกเลยหลุดอีนาวาร่าโอ้โหไอ้เจ้าคุณทูนหัวเอ้ยเริ่มสับให้ดูแล้วเริ่มสับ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 แล้วก็สับดูมาช แม่นายหัวนางเล่นเพชรมุมแล้วโอ้โหครับแม่เจ้าคุณทูลหัวเอ๋ยบัวหลวงเริ่มผ่อนพละกำลังแล้ว ดูลำสุดท้ายลำสุดท้ายตอนนี้แม่หญิงอะไรบอกว่ารอสักหน่อยตอนนี้กำลังเป็นจังหวะเลยครับสามช่วงลำเรือแล้วก็ปล่อยลำเรือแบบไหลเรือ จะพรวดลุยพรวดมาแล้วแต่สับให้ดูหน่อยบัวหลวงสับให้ดูอีกหน่อยแม่ขอบคุณมากๆคอยมาสับตอบคอยจะเข้าเส้นชัยแล้วแล้วก็พรวด ลวดลวดเข้าเส้นชัย
สองลำสุดท้ายสองลำสุดท้ายยังมีรอบแก้ตัวตอนนี้ถึงรอบแก้ตัวอัดให้ดูหน่อยอัดให้ดูหน่อยว่ายังไงแม่หญิงเลยอะไรแม่หญิงเลยพอใจหรือเปล่าพอใจไปแล้วและก็เข้า เส้นชัย
เลไล จ้า 53 ปีผ่านไป 54 ปีผ่านไป 55 ปีผ่านไป 55 56 ปี 57 ปี 58 ปี 59 ปี แล้วก็ 60 ปีเกษียณพอดี โอ้โหสำหรับแม่หญิงเรไร อย่าลืมแต่งงานเกษียณด้วยล่ะ ประกาศผลการแข่งขันเรือยาวประเภท เรือชายเล็กรอบแรกในเที่ยวที่ 4 ร่องน้ำที่ 2 เรือบัวหลวง ร่องน้ำที่ 3 เรือแม่หญิงเรไร ร่องน้ำที่ 4 เรือ สาวสารวัน เรือที่เข้าเส้นชัยอันดับที่ 1 ได้แก่เรือ บัวหลวงจากบ้านดงขวาง เรือที่เข้าเส้นชัยอันดับ 2 ได้แก่เรือ สาวสารวันจากสปป.ลาว เรือเข้ารั้งท้ายอันดับ 3 ได้แก่เรือ แม่หญิงเรไร
เที่ยวต่อไปนี้เป็นเที่ยวที่5รอบน้ำที่2เรือเจ้าแม่สีทอง จากพระซองอำเภอนาแกจังหวัดนครพนม ร่องน้ำที่3เรือแสงสุรินจากสปป.ลาว ร่องน้ำที่4ฝั่งสปป.ลาวก็คือเรือเทพปรีชาจากวัดสว่างสุวรรณาราม รอบนี้